ม่นครับ แต่ก่อนผมเฮ็ดไม้ไฮ่มันสำปะหลังนี่เฮ็ดมาตลอดมาหลายปีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขุดแล้วก็ปลูกขุดแล้วก็ปลูกอยู่ส่ำนั้นนะครับ
จ้ะ
ครับผมมันลงทุนแล้วขุดออกไปแล้วก็เอาเก็บขายได้เงินมาก็เอาเก็บไว้ถ้าลงทุนไถปลูกต่อจ้างคนงานปลูกต่อเบิดคือเก่าเงินตัวนั้น
ค่ะ แม่นบ่คะ
ครับ
พอเปลี่ยนมาจั่งซี้
พอเปลี่ยน
มันดีกว่ากันหลายจั่งใดพ้อ
ครับ คือตัวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผมเว้าเปิดอกเว้าตามที่จริงเลยคือเฮาบ่ได้แล่นไปหาเงินครับ คือเงินแล่นมาหาเฮาได้ครับช่วงนี้ช่วงเฮาได้รับผลแล้วครับ
ค่ะพ่อ
ครับผม
นี่หม้องนี้ละมักหลายพี่น้องค่ะ อันหม้องเงินแล่นมาหานี่ล่ะเนาะ
<laughs> ครับผมครับครับ
แม่นอีหลีเด้นี่มื้อนี้ก็แล่นมาหาพ่ออีกแล้ว
<laughs> ผมเว้าตามจริงเนาะครับเนาะ
ค่ะ เอาเงินมาให้พ่ออีกแล้วเด้มื้อนี้นี่
ครับ จนบ่มีของสิให้เพิ่นนะคันเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากให้เงินเฮาคักๆเลยล่ะครับผมครับ
แม่นบ่พ่อ พี่น้องเอ๋ยเก้าสิฮ้าง 10สิฮ้าง ให้ฮ้างแต่ไร่นาสวนพู้นเด้อ ส่วนว่าใจของเฮาอย่าสิเพพังม้าง ฮักของเฮาคันมันจางคือน้ำ ให้เอาเกลือลงตื่มแหน่เด้อ คันมันซึมให้มันซึมแต่สร้าง ใจเฮานั้นอย่าให้ซึม อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนมาที่สวนบักพร้าวน้ำหอม สวนเกษตรผสมผสานของคุณพ่อทวี มายามอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องคะ เรื่องราวของการปลูกมะพร้าวน้ำหอม เฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน ดีต่อใจส่ำใด เดี๋ยวตามมาเบิงมาออนซอนไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนกลับมาเยี่ยมมายาม สวนมะพร้าวน้ำหอม สวนเกษตรผสมผสานของคุณพ่อทวีบ้าน
บ้านศรีทะยางครับ
ค่ะ
ตำบลแก้ง อำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะพ่อ
ครับ
เป็นจั่งใดแน่ บักพร้าวน้ำหอมปีนี้พ่อดกดีคือเก่า
ครับ ดกดีต่อเนื่องมาตลอดครับผม
โอ้สุดยอดหลายพี่น้องค่ะ
ครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมอีกเทื่อนึงเพื่อคลิปเก่าๆหาบ่พ้อ <laughs> เฮาก็มาเบิ่งคลิปใหม่ๆนำเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
จ้ะพ่อใช้พื้นที่เฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานหม่องนี้จักไร่นะคะพ่อ
ครับ พื้นที่ผมกะมีอยู่4 ไร่ครับนี่ครับ
ค่ะ
ครับ มันเป็นโนนบ้านครับ
ค่ะ
มันแบบเป็นที่มันเป็นที่ดอนแน่น้อยนึงครับผม
ค่ะ
ครับผม
ปลูกหยังแหน่พ่อ
ครับกะมีหลายอย่างครับมีอันดับแรกผมเอาใจใส่คือบักพร้าวน้ำหอมครับ
ค่ะ ค่ะพ่อ
ครับ
จ้ะ
อันดับที่สองก็คือบักทุเรียนผมก็ลงไปครับ
ค่ะ
ครับทุเรียน
จ้ะ
กะบ่ทันได้ผลหรอกครับกะฮอดแต่ได้2-3 ปีครับสองเขา3
จ้ะ
ปีกว่าๆแล้วครับนั่นนะ
ค่ะ
กะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับปลูกไปเรื่อยๆผสมผสานอยู่ในนี่มีบักเงาะบักลำไยมีผักสะเดา
ค่ะ
มี หลายอย่างครับ
กล้วย
ครับ มีกล้วยมีมันหลายอย่างนอกจากผมสิว่าอีหยังแหน่ครับผม
เอาเป็นว่ามีซุอย่าง
ครับผม
<laughs> มีซุอย่างเนาะพ่อเนาะเริ่มต้นที่บักพร้าวนี่พ่อพ่อปลูกทั้งเบิดจักต้นนะคะ
ครับผมครับ ทั้งเบิดอยู่ในสวนผม4 ไร่นี่80 ต้นครับ
80 ต้น
ครับ ครับผม
ระยะห่างต้นห่างแถวพ่อใส่ระยะห่าง
ระ ยะห่างก็คือ5 เมตรครับ
5 เมตร
ระยะต้น 5 เมตรครับ
จ้า
5 เมตรถึง6 เมตรนี่แหละครับบาดนี้ระยะแถวนี่ครับประมาณ8 เมตรครับ
ค่ะ
ครับผม
5 คูณ 8 เมตรเนาะ
ครับเพื่อผสมผสานปลูกไอ้ซับวางไอ้พืชแนวอื่นซับวางน้ำไปที่หลังนะครับก็เลยปลูกห่างแน่น้อยนึงครับ
จ้า ค่ะพ่อ ค่ะ
ครับ
โดยการคัดสายพันธุ์มาจังใดนะคะพ่อ
การคัดสายพันธุ์มาผมไปเบิ่งสวนเขานะครับ
ค่ะ
ไปเลาะเบิ่งสวนเขาไปชิมเบิ่งบักพร้าวเขานะครับ ผมเป็นพ่อค้าผมไปหาบักพร้าวมาเผามาเฮ็ดวุ้นขาย
ค่ะ
ผมก็ไปชิมเบิ่งครับ
ค่ะ
บักพร้าวน้ำหอมน้ำหวานนี่แหละพอดีไปชิมเบิ่งตามสวนเขาแล้วมันถูกใจครับ ผมก็จองแซงเขาไว้ครับ จองไว้คือบัดมันแห้งมันแก่แล้ว
ค่ะ
ผมไปเอามาก้าครับ
ค่ะ
ครับ ผมไปเอามาก้ามันขึ้นแตกหนอแตกหยังแล้ว ผมก็จังได้ปลูกครับผมครับ วิธีปลูกก็คือเตรียมดินก่อนครับ
ค่ะ
ครับผมเฮาเตรียมดินก่อนแล้วเฮาเฮ็ดเตรียมหลุมไว้นะครับ
ค่ะ
เตรียมหลุมไว้เฮาหาไอ้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังห้องก้นหลุมไว้ครับ
ค่ะ
มีซากพืชซากหยังเฮาก็เอาไปใส่ไอ้ห้องก้นหลุมไว้ครับ
ค่ะ
ครับ แล้ว
ขุดใหญ่ปานใดคะพ่อหลุม
หลุมนี่เฮาสิขุด50ครับ50 เซน
ค่ะ
เลิกก็50 เซนครับเฮ็ดไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็เอาพวกไอ้ฝุ่นขี้งัวปุ๋ยคอกนั่นแหละครับ
ค่ะ
มีซากพืชซากหยังเฮาก็เอาไปลงไว้ครับ
ค่ะ
เฮาเตรียมหลุมไว้นะครับว่าง่ายๆว่าที่นี่คือมันเตรียมได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้เฮาพร้อมสิปลูกเฮาก็ไปไอ้นี่อีกเอาปุ๋ยหมักเฮาที่เฮาหมักเฮาหยังไว้อะปุ๋ยคอกเฮาหมักไว้เฮาก็ไปลงไว้คลุกเข้าใส่กันแล้วเฮาจังเอาดินเข้าไปจนเต็มหลุมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วจังพันธุ์มะพร้าวนี่เฮาจังไปปลูกอยู่เทิงๆครับ
ค่ะ
ครับอย่าสิให้มันวิดไอ้กระโปบักพร้าวนะครับ เพราะว่ากระโปไอ้กะลาบักพร้าวเพิ่นสิมีจาวอยู่หั่นเพราะว่า
อืม
ครับ ตอนเพิ่นยังน้อยเพิ่นสิได้ดูดกินจาวในกระโปนั่นซะก่อนเพราะเพื่อว่าเพิ่นสิได้อันสลัดหากออกไปไกลนะครับเอียงคือเอียงรับแสงตะเวนครับ
ค่ะ ค่ะ
45 องศานั่นแหละครับเอียงรับแสงตะเวนไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ปลูกแล้วก็รดน้ำครับ
รดน้ำ
ครับคุมเฟืองไว้รดน้ำครับ
ให้น้ำซุมื้อบ่คะพ่อรดซุมื้อบ่
บ่จำเป็นสิให้น้ำคู่มือครับคือเฮาหลุมเฮามันอันนี้อยู่แล้วมันอิ่มน้ำอยู่แล้วเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ เฮาเบิ่งอาทิตย์หนึ่งเฮาจังเฮาคุมเฟืองไว้อาทิตย์หนึ่งเฮาจังมาหดเทื่อหนึ่งหรือว่าคันดูก็ให้มื้อเว้นมื้อ
ค่ะ
ครับผม
พ่อใช้ระบบน้ำเป็น
แต่ผมปลูกระดับอันกันตอนแรกคือผมบ่ได้เฮ็ดไอ้ละไอ้นี่เนาะครับผมลากสายยางหดครับ
ลากสายยางหด
ครับผม
เป็นน้ำบาดาลเนาะอยู่นี่เนาะ
เป็นน้ำบาดาลครับ
จ้ะ
ครับลากสายยางหดไปตาม
ค่ะ
ไอ้ต้นเพิ่นน่ะนะครับ เพราะ
หลังๆมาพ่อมาเปลี่ยนบ่คะ
หลังๆมาก็จังมาไอ้แล่นสปริงเกอร์แล่นไอ้แป๊บแล่นอันนี้ใส่ตามไอ้เงาเพิ่นนี่แหละครับเงามะพร้าวเงา
ค่ะเพิ่งมาเฮ็ดดอกเนาะค่ะนี่เนาะ
ครับผม
ได้เงินขายบักพร้าวแล้ว <laughs> จั่งมาเฮ็ด <laughs> ประมาณนั้น
<laughs> ครับครับผมครับครับ ครับ
<laughs> จ้ะพ่อ
ครับ
เอาแล้ว ดูแลเขาจักปีพ่อว่าตานี้บักพร้าวนี่เขาจั่งให้หน่วยพ่อ
ครับ ครับคือเฮาต้อง จากที่ปลูกมาแล้วเฮาดูแลประคับประคองเขาเฮาเฮ็ดมาก็
ค่ะ
ประมาณ3 ปี
ค่ะ
3 ปีกว่าๆครับ
ค่ะ
เฮาดูแลให้ได้ดีๆนะครับสม่ำเสมอ3
ค่ะ
ปีกว่าๆเพิ่นก็สิ ออกดอกขึ้นมาครับ ครับ
อืมค่ะ
ออกดอกขึ้นมาแต่ว่าบ่ทันจับหน่วยครับ
ค่ะ
ปีที่4พุ่นล่ะครับ3 ปีปี4ครับ
ค่ะ
ได้ครับ3 ปีกว่า
เขาก็ให้ผลผลิต
ครับ ให้ผลผลิตครับหว่านปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยเคมีนี่
จ้ะจ้ะ
ให้เอาผสมกันครับ
ค่ะ
หว่านครับหว่านแล้วก็ให้น้ำเพิ่นครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็หว่านเกลือไปนำครับ
จ้ะ
คือผมเฮ็ดนี่ผมก็เฮ็ดปีหนึ่งนี่ผมสิใส่ปุ๋ยอยู่3 เทื่อครับ
ค่ะพ่อ
ครับคือ ตอนเริ่มสิเข้าหน้าฝนนี่คือหว่านปุ๋ยได้แล้วครับเพราะว่าฝนเพิ่นก็อันนี้แล้วก็ให้น้ำมันก็มาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับฝนก็ตกมา ให้ดินเฮาชุ่มชื้นอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ คือปีหนึ่งใส่ปุ๋ย3 เทื่อ
ใส่ปุ๋ยสามเทื่อ
ครับผมครับครับ
จ้ะดูแลรดน้ำ
ครับครับ
บัดตานี้มาถึงการขายพ่อ
ครับผม
พ่อขายผลผลิต
ครับ
ในส่วนของบักพร้าวนี่ขายจั่งใดแหน่คะพ่อ
ครับ
จ้ะ
คือผมกะ จุดมุ่งหมายของผมคือไอ้อันนี้เนาะผมกะเฮ็ดแบบเป็นพ่อค้าเนาะครับ
ค่ะ
คือต้มวุ้นแน่ครับต้มวุ้นแล้วก็เผาครับแต่ว่าผมก็อยากเฮ็ดแบบว่าเขาว่าบักพร้าวไอ้
อืมค่ะ
อีหยังล่ะไอ้ แก้เสือน่ะนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าผมก็บ่ทันได้เฮ็ดดอกครับเพราะว่าบ่ทันมีเครื่องมือเฮ็ด
ค่ะ
ก็ขายต้มวุ้นขายเผาขายไปเรื่อยๆครับ
ค่ะขายหน่วยสดก็ขาย
หน่วยสดก็ขาย ครับ
ค่ะพันธุ์เด้พ่อบัดนี้พันธุ์
ครับ ครับพันธุ์นี่ก็
ค่ะ ได้ขายบ่คะ
พันธุ์กะ มันบักพร้าวมันแก่บ่ทันเนาะครับว่าเฮ็ดแต่ไอ้ หน่วยสดขายเนาะก็มีพี่น้องเพิ่น
อยากได้นำ
อยากได้นำครับเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นอยากได้นำผมก็พยายามสิจงให้เพิ่นอยู่คือ
ค่ะ อืมค่ะ
ที่ผ่านๆมาเพิ่นก็มาเอาไปนำหลายแล้วล่ะครับแต่ว่ามันก็ถ้าต้องใจเย็นๆท่าแหน่จักหน่อยเพราะว่าผมก็จงพันธุ์ไว้ให้อยู่มันก็
ค่ะ
แก่บ่ทันจักเทื่อนะครับ
ค่ะ ขนาดเขาออกแบบว่าออกตลอดเลยเนาะพ่อเนาะเนี่ย
ครับผม ครับผม
แซงข้างล่างจั่งซี้เขาก็จะเริ่มมีแซงใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับเขาสิมีแซงใหม่เขามีดอกซ้อนขึ้นเลยนะครับทลายซ้อนขึ้นไปครับ
อ๋อ เขาเป็นอยู่เบิดปีแบบนี้เลยบ่คะพ่อ
เป็นตลอดครับ คือบักพร้าวนี่มีเขาสิเป็นดอกกระเทยนำเลยครับ
อ๋อค่ะ ดอกกระเทยเป็นแบบใดพ่อ
ดอกกระเทยนี่เขาสิเป็นดอกเลี้ยวๆครับ
ดอกขี้ตั๋วบ่
ครับผมมันบ่จับหน่วยครับ
บ่ได้เป็นหน่วย อ๋อเอิ้นดอกกระเทย
ครับอยู่ ครับ มันสิเป็นอยู่ในต้นเดียวกันครับ
อ๋อจ้ะๆดอกกระเทยพ่อว่า
ครับผม ครับ มันสิเป็นอยู่ในต้นเดียวกัน
อืม
มันสิมีดอกตัวผู้ดอกตัวแม่ครับผม
อ๋อจ้ะๆแต่เขาก็จะเป็นไปเรื่อยๆจั่งซี้
ครับ เป็นไปเรื่อยๆครับผม
ทั้งปีเลยเบิดปี
แม่นแม่นครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ
เอาพ่อบัดตานี้ที่ขายถ้าหน่วยสดนี่พ่อขายหน่วยละเท่าใดคะ
ครับ
ค่ะ
คือหน่วยสดผมขายอยู่ในสวนนี่ก็คือตามที่ผมขายมากะ10
จ้ะ จ้ะ
บาทครับ
อืมค่ะ
ครับผม
จ้ะ บ่ปรับแหน่บ่คะพ่อ
<laughs>
<laughs>
คือกันได้ตัดออกไปกะครับกะมันกะ เป็น อีกราคาหนึ่งครับ15 บาทครับ
เอออ๋อถ้าตัดออกไปก็15 บาทอยู่เออ
ครับคืออยู่ในสวนกะ10 บาท
จ้ะอ้าวก็ปรับแหน่เล็กน้อยจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
ขึ้นลงตามท้องตลาดเนาะจ้ะแล้วก็เฮ็ดเป็นวุ้นขาย
ครับ ครับผม เฮ็ดเป็นวุ้น
จะเฮ็ดจั่งใดคะพ่อตัวนั้น
เฮ็ดเป็นวุ้นใส่ถ้วยครับใส่ครับ
ใส่ถ้วย ถ้วยละจักบาท
ใส่ถ้วยแก้วครับ
อา
แต่ถ้วยละ10 บาทคือกันครับ
อ๋อเฮ็ดเป็นถ้วยน้อยๆถ้วยละ 10 บาทจ้ะ
ครับผม ครับครับครับ ครับ
แล้วก็มีเอาไปเฮ็ด
เฮ็ด
บักพร้าวเผา
ไปบักเฮ็ดบักพร้าวเผาครับ
ค่ะเผานี่หน่วยละจักบาทคะพ่อ
ครับผม ครับถ้าเผาแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะเอาไปขายตลาดน่ะเอาราคาหน้าตลาดเลยค่ะ
ก็ ครับ หน้าตลาดก็
จ้ะ
คือมันก็เป็นไส้เนาะครับเนาะก็ไส้ใหญ่ก็20ถึง25
ค่ะ
บาทครับ
อ๋อจ้ะ
ถ้าไส้น้อยไส้ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็10 บาทครับ
จ้ะ
ครับ
อุ๊ยพี่น้องคะยังบ่ทันได้กินบักพร้าวเผาอยู่มาบ่ถูกมื้อ
<laughs>
คือสิหอมแซ่บแรงเพราะว่าพ่อใช้วิธีเผาแบบโบราณเลยแม่นบ่คะ
ครับผมครับว่า เผาโบราณครับผมเผาโบราณครับ <laughs> บ่ครับบ่
จ้ะ บ่ได้ต้ม น่ะพี่น้อง
ครับ
คือสิแซ่บคัก
ใส่ ใส่ฟืนครับฟืนมากองขึ้นคือกองห้านี่ครับ
จ้ะ
กองขึ้นคือกองห้าแล้วก็ จุดไฟจุดไฟแล้วก็เอาแซงบักพร้าวขึ้นไอ้
ค่ะ
ใส่เทิงเผาอยู่ส่ำนั้นล่ะครับเผา
ค่ะ ใช้เวลาโดนปานใดพ่อในการเผาบักพร้าวนี่
เผาบักพร้าวเราก็ต้องเบิ่งอยู่เรื่อยเนาะครับเนาะ
จ้ะๆ
เราเบิ่งว่ามัน พอดีแล้ว แต่ว่าก็อย่าปล่อยหนีไปทางใดนะครับถ้าปล่อยหนีย้านมันไหม้ถิ่มอะนะครับ <laughs> ก็เราก็
ค่ะ อืมค่ะ รวมๆใช้เวลาโดนบ่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งเทื่อเขาจะเป็น
ครับ หน่วยหนึ่งนี่คือ เขาเผาเขาแล้วเขาไหม้หน่วยดำแล้วครับ
จ้ะ
นั่นล่ะครับ ได้แล้วครับ
ประมาณโดนปานใดพ่อจัก
ก็ประมาณ
เป็นชั่วโมงบ่คะ
ชั่วโมงกว่าๆนั่นล่ะครับ
ว้าวพี่น้อง
ครับ ชั่วโมงเราเบิ่งอยู่เรื่อยนะครับ
<chuckles> ค่ะใช้เวลาร่วมชั่วโมงเลย
ครับผมครับ
ในการเผาแต่ละเทื่อ
แม่นครับก็ต้อง
พ่อเผามื้อใดแหน่คะหนูสิได้มาถูกมื้อ
ก็มี มีเผามื้อวันศุกร์ครับ
สุกร์เนาะ
วันศุกร์กับวันอาทิตย์
อ๋อจ้าจ้า
ครับผม ครับ
บ่ทันได้กินบักพร้าวเผาคือสิหอมดีคักอะเนาะพ่อ
ครับ ครับคือคั
ขนาดสดๆยังแซ่บจ้ะ
นเผาคู่มื้อบักพร้าวผมมันก็ให้ผลผลิตบ่ทันครับผม
บ่ทัน อืมค่ะค่ะ
ครับผม
ดกปานนี้ยังบ่ทันเด้พี่น้องค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้สุดยอดสุดยอดค่ะ
ครับ ครับผม
ขายไสแหน่เกาะคะพ่อที่ตลาดพ่อไป
คือผมไปคือวันอาทิตย์ ผมก็ไปบ้านปะขาว
จ้ะ จ้ะ
วันจันทร์ก็อยู่บ้านเจ้าของบ้านย่างครับบ้านศรีตะย่างครับ
จ้ะ จ้ะ
วันอังคารบ้านพุนดวน
จ้ะ
วันพุธกะบ้านบูครับ
จ้ะ
วันพฤหัสก็กลับมาขายบ้านเจ้าของครับ
จ้ะ
วันศุกร์กะไปตลาดน้ำยืนครับ
จ้ะ
วันเสาร์ก็ไปตลาดบ้านพุนดวนอีกครับ ครบวงจร
เดี๋ยวบ่มีมื้อหยุดพักผ่อนเลย
กะครับนี่คือมื้อใดกันในนี่ก็จังหยุดนะครับ
จ้ะ หยุดตามใจ
ครับผม
คือมื้อนี้จั่งซี้แม่นบ่
ครับผม
บอกว่าเอ้าเดี๋ยวพ่อจะหยุดมื้อนี้จั่งมาถ่ายเด้อจั่งซี้อ๋อ
ครับ ครับ คืออย่างหนึ่งผมก็อบบังขลามเนาะครับเนาะบังขลามอบโอ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
บาดนี้ทำไมผมเบิดไม้ไผ่ผมเบิด ผมก็ต้องหยุดไปหาไม้ไผ่นะครับ
ค่ะ อ๋อหยุดไปตัด
ครับ
ไม้ไผ่
ครับผม
เดี๋ยวนะพ่อผลิตภัณฑ์ที่มีไปขายแหน่ก็จะมีบักพร้าวเผา
บักพร้าวเผา
วุ้นบักพร้าว
ครับ
บักพร้าวสด
ครับ
มีหยังอีกนะคะพ่อ
มีบังขลามอบโอ่งครับผม
บั้งข้าวหลามอบโอ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ขนมกับพวกข้าวละซองบัวลอยพวกนี้นะครับ
เฮ็ดไปนำ
เฮ็ดไปนำครับผม
อืมอ๋อ
ผมมีผักกระเดา มีผักเม็กอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะเฮาก็เก็บไปนำครับ
จ้าจ้ะ จ้ะ
ครับ มีข่ามีตะไคร้
ก็เอาไป
ครับ เอาไปครับ
น่ะ
นั่นตะไคร้ผมอยู่
เออ
ข้างมีหลาย
จ้ะ
ไป ตามฤดูกาลครับ
ค่ะ
คือยามนี้เฮาก็ได้อันนี้ไปขายยามนั้นเฮาก็ได้อันนั้นไปขายนะครับ
จ้ะ
ครับผม คือ
ขาดบ่ได้คือบักพร้าวนี่แหละเนาะ
ครับบักพร้าวนี่คือต่อเนื่องเลยครับ
จ้ะ
ก็
ส้มเขียวหวานล่ะคะพ่อปีนี้ออกหลายบ่
ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานผมก็เก็บไปส่งเพิ่นผู้เพิ่นไอ้บีบไอ้อิหยังละคั้นน้ำส้มไอ้อยู่ นำตลาดนะครับเพิ่นสั่งผมไปไอ้
อืมค่ะ ค่ะ
เก็บไปให้เบิดแล้วครับ
ค่ะ
ครับ <laughs> ครับ
ก็มีส้มเขียวหวาน
ครับ
มี ที่ออกได้กล้วยเนาะพ่อเนาะ
กล้วยครับกล้วยน้ำว้า
ค่ะ ปีนี้ปลูกมันนำบ่พ่อ
ปีนี้บ่ได้ปลูกมันครับมัน
อืม
เพราะว่ามันไอ้สีไอ้กู้แล้วไอ้ออกแล้วครับ มัน
ค่ะค่ะ
สิเฮ็ดแนวอื่น ผมสิเอาบักพริกมาลงใส่ครับนั่นบักพริกผมก็ลง
อ๋อจะปลูกบักพริกว่าตานี่
ครับผมลงไปแล้วนั่นครับ
จักหน่อยก็มีบักพริกอีกพี่น้องดอกกระเจียวข่าสนั่นเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผักสะเดาครับ
จ้ะจ้ะ
แม่เพิ่นเก็บไปตลาดบ้านน้ำยืนนะครับ
ค่ะ
ไปสอบหนึ่งครับ
ขายดี
ครับสอบไอ้หัวอาหารไอ้อันนี้แหละครับ สอบหัวอาหารไอ้ไก่นี่เพิ่นใส่ไปอันเก็บไปสอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ได้เงิน600ครับ
โอ้ เฮาขายจั่งใดพ่อเฮาขายจั่งใด
เอาไปเฮ็ดเป็นกำขายครับกำละ20 บาท
โอ้ค่ะกำละ 20
ครับเต็มกำเฮานี่เอายางหัด
กำละ 20 บาท
ครับ
อันดอกสะเดานี่เนาะพันธุ์หยังพ่อพันธุ์หยัง
แม่นครับ พันธวายครับผมก็เอามาแต่ปราจีนบุรีคือกันครับ
อืม เขาจะขมบ่แรงแม่นบ่
ก็มันติเป็นมันๆครับ
เป็นมันๆแม่นบ่แซ่บแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
โอ้ขายดีแรง
เดี๋ยวนี้ ก็ยังอันนี้อยู่มั้งเนี่ย
จ้ะยากเนาะพ่อเนาะเบิ่งติล่ะ
ครับ คือหวายนี่ผมก็สั่งจองล่วงหน้าแม่ไปตัดไปโอ้ยเบิดแล้วหวายให้มันปงหนอซะก่อนเด้อว่า
ว่าในสวนนี่พี่น้องหวายก็มี
หวายก็มีครับหวาย
สะเดา
ครับ
ขายดี
ครับ
ขายดิบขายดีพี่น้อง กระสอบปุ๋ยหนึ่งได้เงิน600ที่บ่
ครับครับ
ได้เกือบพันแม่ว่า โอ้
<laughs>
ยพี่น้องค่ะบ่ยากมองขายเนาะพ่อเนาะ
ว่าแต่มีครับว่าแต่มีไปตลาดนี่ครับ
โอ้ยเนาะแต่ออนซอนหลาย
ครับผม ครับผมครับแต่ก่อนผมเห็นไม้ให้มันสำปะหลังนี่ เฮ็ด มาตลอดมาหลายปีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขุดแล้วก็ปลูกขุดแล้วก็ปลูกอยู่ส่ำนั้นนะครับ
จ้า
ครับผมมันลงทุนแล้วขุดออกไปแล้วก็เอาเก็บขายได้เงินมากก็เอาเก็บไว้ถ้าลงทุนไถปลูกต่อจ้างคนงานปลูกต่อเบิดคือเก่าเงินตัวนั้น
ค่ะ แม่นบ่คะ
ครับ
พอเปลี่ยนมาจั่งซี้
พอเปลี่ยน
มันดีกว่ากันหลายจั่งใดพ่อ
ครับ คือ ตัวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผมเว้าเปิดอกเว้าตามที่จริงเลยคือ เฮาบ่ได้แล่นไปหาเงินครับ คือเงินแล่นมาหาเฮาได้ครับช่วงนี้ช่วงเฮาได้รับผลแล้วครับ
ค่ะพ่อ
ครับผม
นี่มองนี่ละมักหลายพี่น้องค่ะอันมองเงินแล่นมาหานี่ล่ะเนาะ
<laughs> ครับผมครับครับ
แม่นอีหลีเด้นี่มื้อนี้กันแล่นมาหาพ่ออีกแล้ว
<laughs> ผมเว้าตามจริงเนาะครับเนาะ
ค่ะ เอาเงินมาให้พ่ออีกแล้วที่มื้อนี้นี่เนี่ย
ครับ จน บ่มีของสิให้เพิ่นนะคันเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากให้เงินเฮาคักๆเลยล่ะครับผม
แม่นบ่พ่อค่ะพ่อดีใจแบบนี้ได้ยินแล้วก็มีความสุขนำ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะมื้อนี้ขอบคุณที่แบ่งปันนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ